สวัสดีครับ มื้อนี้ยายจัดหนักพี่น้องเอ้ย ผัดปูผงกะหรี่ เอา จัดเตรียมของไว้เบิดแล้วครับพี่น้อง เอาลงยาย เอาลง เอา ผัดปูผงกะหรี่นะครับ
ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่ อันเดียวกันนั่นแหละ เอิ้นกลับหน้ากลับหลังก็คือ
<laughs> เฒ่าก็หลงหน้าหลงหลังเนาะ บ่
เออ เฒ่ามาแล้วก็เป็นจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อันเดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกันนั่นล่ะ
เอาถือไว้ เอาถือไว้ ถือไว้ ถือไว้
มา
โอ้
ผัก ถือผักไว้พี่น้องเอ้ย
แท้ สุดยอด นี่เจ้าของ
เอาผักลงอีกวะ ให้มันสุกซะก่อน
สุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ สุดท้ายก็ต้องเอาผักลงอีกพี่น้องเอ้ย
เอามาซิมลูก เอาซ้อนมา ซ้อนมา
เอา ซิม นี่ละซิมโลด มันออกจากกล่องเนาะ เอา ช้อนหนึ่งเลย เอา
โอ้ย เจ้า
เดี๋ยวให้
เอาซิมดู รสชาติ
มา มา ขอชิม ขอชิม เอาถือไว้ ถือนี่ไว้นี่
ซิมให้บ่เห็น
ซิมให้พี่น้องเบิ่ง เออ นี่ ซิมให้พี่น้องเบิ่ง พอดี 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 ระวังเค็ม ใส่ผักใส่หยังเข้าไปเลยสิพอดี
โอ้โห สุดยอด
เพิ่มรสเผ็ดจักหน่อย
เอ
เนาะ อ่ะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เบิ่งดู เห็นกระทะเลย
อ่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งซิม ซ้อนมาซิม
อ่ะ ซิม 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 ซิม
ซ้อนมา
สุดยอดวะ
เออ
โอเคครับ สุดยอดเลย มาขอชิมต่อ ขอชิมต่อนะครับ
เอาลงไปเห็นกระทะ
เห็น เห็น อ้าว โอเค นั่นแหละ
ซิมอีก ซิมอีกอ่ะ ซิมนำกันมันจังแซ่บ โอเค
ซิมอีกเทื่อนึง นะ แซ่บ
ต้องซิมให้เห็นเจ้าของ ซิมอีก ซิมอีก